ท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเกมเมอร์สายใต้นะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิป Monster Hunter มาหลายวันนะท่านผู้ชม ซึ่งผมไม่ค่อยมีเวลาว่างเข้ามาเล่นเนาะ รวมถึงกับอ่าตัวเนื้อเรื่องมันยังไปไม่ถึงไหนก็เลยยังไม่ได้ตัดคลิปมาให้ท่านผู้ชมดูเนาะ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะเอาเกมนี้มาให้ดูกันสนุกๆนะครับ ซึ่งเป็นเกมแนวบริหารบ้านเมืองบวกอ่าวางแผนการรบนิดๆหน่อยๆนะครับซึ่งท่านผู้ชมก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วกับเกม Manor Lords นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่มีกระแสมาแรงในตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่งไอตัวสัญลักษณ์ประจำตระกูลผมได้สร้างตั้งไว้แล้วนะ ที่เหลือเดี๋ยวผมขอเลือกอวตารก่อนเนาะ และเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งเดี๋ยวชื่อของเมืองผมก็จะตั้งว่าเกมเมอร์สายใต้ตรงตัวไปเลยนะท่านผู้ชม ไม่ต้องคิดอะไรมาก โอเค ตั้งชื่อเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ซึ่งเกมผมก็ยังไม่ได้ รู้ระบบอะไรมากมายนะ ท่านผู้ชมอาจจะมีอะไรผิดพลาดได้ก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าก่อนนะ เพราะผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะท่านผู้ชม ซึ่งหากเพื่อนๆมีอะไรแนะนำก็สามารถแนะนำกันมาได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มเกมกันเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่หน้า gameplay ของ Manor Lords แล้วนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมก็เริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งอันนี้เขาบอกไว้ว่าเงื่อนไขการชนะคือการครอบงำ น่าจะเป็นการครอบครองนะท่านผู้ชม อ่า เมื่อกดอ้างสิทธิ์คืออารมณ์ประมาณให้เรายึดดินแดนนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวเราก็ค่อยๆ สร้างเมืองไปแล้วค่อยสร้างกำลังทหารไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวก่อนอื่นผมก็ขอตรวจดูสภาพแวดล้อมก่อนนะว่าแหล่งน้ำอยู่ที่ไหน ตรงไหนเพาะปลูกดีไม่ดียังไงนะท่านผู้ชม ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆก็จะเห็นแหล่งน้ำใต้ดินนะว่าเราสามารถสร้างบ่อน้ำได้ ตรงไหนบ้างนะครับ ซึ่งเราก็ต้องสร้างผ่านไอ้เส้นสีฟ้าๆที่มันโชว์ขึ้นเนาะ ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นตาน้ำนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปดูทรัพยากรอื่นๆต่อกันดีกว่าท่านผู้ชมว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูแหล่งปลูกข้าวสาลีหน่อยนะท่านผู้ชม ซึ่งมันก็เอ้าหลุดแป๊บหนึ่งเราซูมเกินไม่ได้เนาะ ตรงนี้เขาบอกว่ามันจะมีค่าอิทธิพลด้วยนะท่านผู้ชมว่าเราอยู่ภายใต้การควบคุมของใครเนาะ โอเค เดี๋ยวขอเช็คทรัพยากรใหม่อีกรอบท่านผู้ชม น้ำใต้ดิน โอเค อยู่ประมาณนี้เนาะ โอเค แหล่งปลูกข้าวสาลี ขอเข้าเข้าไปดูแหล่งปลูกข้าวก่อนเนาะ เดี๋ยวผมขอดูคร่าวๆก่อน โอเค ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งปลูกข้าวสาลีที่ดีที่สุดนะครับ ที่ขึ้นเป็นสีเขียวๆในบริเวณแมปของเรานะท่านผู้ชม ส่วนสีอื่นก็จะ drop ลงมานะครับ เขียวเหลืองส้ม ส้มเข้มอะไรเงี้ย มันก็จะได้ทรัพยากรน้อยเนาะ โอเค ผมดูคร่าวๆแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มสร้างเมืองกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งเดี๋ยวก่อนอื่นผมว่าผมน่าจะตัดถนนก่อนนะ เพื่อเป็น guideline ว่าเราจะสร้างอ่าสถานที่ปลูกสร้างตรงไหนบ้างนะ ซึ่งเดี๋ยวสิ่งที่ผมจะสร้างเป็นอันดับแรกก็น่าจะเป็น อ่าโรงตัดไม้นะท่านผู้ชม เพราะว่าตอนนี้เขาให้ไม้เรามาแค่ ไม่เท่าไหร่นะท่านผู้ชม ซึ่งเราเพียงพอที่จะใช้ได้แค่แป๊บเดียว เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดของเราก็คือไม้นะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมขอตีเส้นทางอะไรรอบๆนี้ให้หมดก่อนเนาะ โอเค หลังจากที่ผม guideline สร้างถนนเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็เริ่มสร้างไอ้แคมป์คนงานตัดไม้เลยท่านผู้ชม ซึ่งเนี่ยมันก็จะบอกเราว่า เราต้องบรรจุคนเข้าไปเนาะ โอเค แล้วก็มันสามารถกำหนดไอ้ลำดับความสำคัญได้นะ ว่าเราจะให้สร้างสิ่งปลูกสร้างตัวไหนก่อนนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะสร้างไว้คร่าวๆก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ ซึ่งเดี๋ยวหลังจากที่ผมสร้างอ่าแคมป์คนงานตัดไม้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะเริ่มสร้าง ไอ้คลังเก็บของทั่วไปนะครับกับเสบียงนะ เพราะว่าตอนนี้มันขึ้นสีแดงโชว์เราตรงกลางหน้าจอเลยไหมท่านผู้ชม ว่าเราต้องลำดับความสำคัญที่อะไรก่อน ก็เดี๋ยวเราเราก็จะสร้างคลังสินค้ากับยุ้งฉางไว้เก็บเสบียงอาหารก่อนนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยว สร้างเดี๋ยวผมก็เร่ง speed หน่อยนะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวเรามีข้อความใหม่มานะ ข้าได้ยินชื่อเสียงของท่านเพียงแค่ป้องกันเกี่ยวกับการแล้วก็หวังว่าจะ มันก็ส่งข้อความมาแล้วว่าเราจะ อ่า สร้างความประทับใจกันได้นะท่านผู้ชม โดยที่เราอ่ะไม่เชื่อข่าวลือต่างๆเกี่ยวกับเขาเท่าไหร่นะ ประมาณว่าเขาจะบอกเราว่าเขาโดนสร้างข่าวลือให้เสียหายนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมก็เอาแบบ ใช้การเจรจาหรืออะไรดีเนาะ เดี๋ยวผม วัฒนศิลป์ดีกว่าท่านผู้ชม โอเค ส่งไปครับ เรียบร้อย โอเค ตอนนี้ เราน่าจะสร้างคลังสินค้าอะไรได้แล้วนะ เดี๋ยวผมขอดูน้ำใต้ดินเพิ่มเพิ่มเติมนะ เพื่อที่จะเป็น อ่าบ่อน้ำกลางเมืองนะท่านผู้ชม ซึ่งผมจะเอาบ่อน้ำ ไว้ตรงกลางเลยท่านผู้ชม เพื่อที่จะให้ ผู้คนในหมู่บ้านสามารถเข้าไปยังกลางหมู่บ้านได้ เพื่อที่จะ อ่ากระจายน้ำได้รอบหมู่บ้านนะ รวมถึงโซนตรงกลางผมก็จะสร้างพวก อ่าโบสถ์ไว้ด้วยเนาะโอเคโบสถ์ซึ่งมันจะเพิ่มค่าบัฟให้กับบ้านบ้านชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะ รวมถึงตลาดต่างๆในการซื้อขายนะ ซึ่งมันก็เท่ากับว่าการที่เราเดินไปบ่อน้ำอ่ะเราสามารถแวะซื้อของในตลาดอะไรได้เลยนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะสร้างกันเลยเดี๋ยวไปดูแบบเร่งสปีดกันหน่อยครับ โอเคนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการวัดพื้นที่คร่าวๆบวกกับสร้างถนนเป็นเส้น guideline ไว้แล้วนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มไปสร้างตัว บ้านพักนะท่านผู้ชม ผมอาจจะต้องสร้างอย่างอื่นเพิ่มเติมก่อนอีกนิดนึงนะ ซึ่งตรงนี้ผมขอให้มันมาสร้างไอ้หลุมเลื่อยไม้เสร็จก่อนนะท่านผู้ชม เพื่อที่เราสามารถสร้างไม้แผ่นไปได้ในตัวเลยท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปเร่ง speed กันครับ โอเคครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผม guideline อยู่นานนะท่านผู้ชมเพื่อที่จะหามุมที่ว่าเออมัน balance ที่สุดนะท่านผู้ชม ซึ่งผมว่าตัวเกมนี้มัน ยังไม่ได้พัฒนาเสร็จสมบูรณ์นะท่านผู้ชม ซึ่งอาจจะมีบางจุดที่ว่าอาจจะได้ไม่มีแบบว่าไม่มีการอัปเดตนะท่านผู้ชม ซึ่งเรื่องการ snipe ก็ยังขาดขาดเกินเกินไปนะสำหรับเกมนี้ แต่ว่าเดี๋ยวหวังว่าอนาคตเขาน่าจะพัฒนาได้ดีกว่านี้ครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราก็ เริ่มให้คนงานสร้างบ้านกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งเดี๋ยวต่อก่อนที่ผมจะให้ชาวบ้านไปสร้างที่พักนะครับ ผมก็จะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนนะท่านผู้ชม ซึ่งดูเหมือนตอนนี้เราจะขาดพวกเสบียงเกี่ยวกับอาหารและเชื้อเพลิงนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะสร้างกระท่อมคนตัดไม้นะครับ ซึ่งเราสามารถนำมาทำเป็นฟืนได้นะท่านผู้ชม โอเคเราไม่มีเชื้อเพลิงครับตอนนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องเร่งสร้าง เชื้อเพลิงให้เร็วที่สุดนะ ซึ่งก็เริ่มจากไม้ฟืนนี่แหละท่านผู้ชม รวมถึงการหาอาหารด้วยนะ ซึ่งผมจะสร้างไอ้ที่ ไอ้โรงงานเก็บเบอร์รี่นะท่านผู้ชม พร้อมกับยุ้งฉางเนาะ เพื่อที่เราจะสามารถมีเสบียงไว้กินในหน้าหนาวได้พอสมควรนะ รวมถึงมี ฟืนไว้ก่อไฟเพื่อที่จะบ้านจะได้ไม่หนาวเนาะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยว ก็ ก็เดี๋ยวสร้างอันนี้ก่อนเลยดีกว่า ไอ้ ปศุสัตว์เนาะท่านผู้ชม ซึ่งเราสามารถซื้องัวเข้ามาเพิ่มได้อีกหนึ่งตัวเนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่สร้างเพิ่มอ่ะ อ่า งัว งัวลากจูงพวกนี้มันจะไปอยู่กับ คนตัดไม้ตัวหนึ่งนะท่านผู้ชม ซึ่งอีกตัวหนึ่งผมสร้างเพิ่มมาเพื่อที่จะให้สามารถลากซุงก่อสร้างได้นะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวก็ไปเร่งสปีดกันหน่อยดีกว่าท่านผู้ชม นี่ผมก็มีไอ้นี่ให้อัปเดตนะครับท่านผู้ชม ซึ่งกระท่อมอาหารที่เราไว้หาเบอร์รี่อ่ะมันสามารถหาสมุนไพรได้ด้วยนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอัปเกรดให้มันสามารถ หาสวนสมุนไพรได้เนาะ เพื่อที่จะ ไม่เกิดอาการป่วยหรือเกี่ยวกับอนามัยในเมืองของเรานะท่านผู้ชม เราป้องกันไว้ก่อนดีกว่าครับ ดีกว่ามาแก้ทีหลัง โอเค เดี๋ยวผมอัปเดตเลยดีกว่า ยอมเสียเงินไปนิดนึงครับ เพื่อที่ว่า จะไม่มีปัญหาในอนาคตเกิดขึ้นเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็เริ่มให้มันสร้างบ้านกันต่อเลยดีกว่าท่านผู้ชม อะไรเนี่ย ทีมที่อยู่อาศัยคนไร้บ้านจะย้าย โอเค มันก็บอกแล้วว่าคนที่ไม่มีบ้านก็จะได้เข้ามาอยู่ในพื้นที่บ้านเนาะ แค่นี้ก็สามารถหลบช่วงฤดูหนาวไปได้แล้ว โอเค เดี๋ยวผมขอเร่งสปีดช่วงสร้างบ้านเลยดีกว่าครับ ซึ่งในขณะที่ผมกำลังสร้างตัวบ้านกับวางแผนการวางพวกโรงเบียร์พวก อ่าโบสถ์ไว้นะ มันก็มีอีเวนต์เข้ามานะครับ ซึ่งมันได้มีการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์มาให้เราเนาะท่านผู้ชม ซึ่งเราสามารถที่จะเอาอาวุธพวกนี้มาจัดทัพกองทหารอาสาได้เนาะ โอเค ซึ่งอาวุธมันก็เป็นอาวุธพื้นฐานที่ให้มาเนาะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราได้อะไรมาบ้างนะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม ซึ่งอุปกรณ์ที่เราได้มาก็มีโล่กับพวกหอกนะท่านผู้ชม ซึ่งเราน่าจะสร้างกองทัพหอกได้สักประมาณหนึ่งนะท่านผู้ชมเพื่อไว้ป้องกันเมืองก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอ อ๋อ นี่นี่นี่ ตอนนี้บ้านเราเสร็จทั้งห้าหลังแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอคนขยายเข้ามาอยู่เพิ่มอีกที เดี๋ยวเราก็จะสร้างเพิ่มอีกห้าหลังนะ เพื่อที่จะรองรับผู้คน ซึ่งเดี๋ยวผมขอจัดแจงเรื่องทรัพยากรพื้นฐานให้ เตรียมพร้อมไว้ก่อนนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวเราก็รับคนเข้ามาเพิ่ม จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของอาหารการกินนะท่านผู้ชม ให้เกมมันรันไปสักแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวผมก็ขอไกด์ถนนตรงนี้ตั้งไว้ก่อนเนาะ โอเคครับท่านผู้ชมมาถึงตรงนี้ผมก็วางไกด์ไลน์ต่างๆตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ไม้หรือกาถนนอีกหนึ่งฝั่งนะ เพื่อที่จะได้สร้างบ้านต่ออีกห้าหลังได้เนาะ ซึ่งเดี๋ยวก่อนอื่นผมก็จะมาสร้างตลาดนะครับ เพราะตอนนี้รู้สึกว่าลูกบ้านของเราจะร้องขอให้มีตลาดแล้วนะ เพื่อที่เขาจะสามารถเปิดแผงลอยมาค้าขายของกับคนในหมู่บ้านได้เนาะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะสร้างตลาดตั้งไว้เขานะ ซึ่งเดี๋ยวร้านอะไรจะมาเปิดก่อน มันก็อยู่ที่ คนงานของเรานะว่าทำอาชีพอะไรมากน้อยแค่ไหนนะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมขอไกด์ตลาดไว้ก่อนเนาะ โอเค ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวรอมันสร้างร้านกันนะท่านผู้ชม ซึ่งผมก็ได้สร้างสถานีการค้าตั้งไว้ด้วยนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เร่งสปีดให้มันสร้างให้เสร็จดีกว่าท่านผู้ชม เพื่อที่เราจะสามารถหาเงินมาบริหารหมู่บ้านได้นะท่านผู้ชม เราก็ต้องมีระบบการค้าขายนะ ซึ่งตรงนี้เราไม่มีทรัพยากรเกี่ยวกับอาหารเท่าไหร่ เราอาจจะต้องซื้ออาหารมาแล้วก็ขายพวกแร่ของเราพวกแผ่นไม้อะไรอย่างนี้ก่อนนะท่านผู้ชม โอเคตอนนี้ก็สร้างเสร็จแล้วแต่ผมขอดูรูปแบบการค้าก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้าง โอเค ตอนนี้ที่เราขายได้ก็น่าจะมีไม้กระดานนะ เพราะเราสามารถผลิตได้อยู่ โอเค หินเรายังไม่ได้สร้างเนาะ โอเค แต่ผมก็ดูไว้คร่าวๆเท่านี้ก่อนนะว่าน่าจะขายไม้กระดานก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาขายพวกแร่เหล็กพวกอะไรต่างๆเนาะ โอเคครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ผมน่าจะไม่มีอะไรมากเลยท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวก่อนจะจากกันหรือปิดคลิปกันไปนะ เดี๋ยวผมจะ เข้าพาไปเที่ยวชมเมืองของผมจากอีกมุมมองหนึ่งเนาะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นตัวอวตารของเราใน ใน อ่า ก็คือตัวหลอดอ่ะ อ่า หัวหน้าหมู่บ้านนะท่านผู้ชม โอเค โอ้ย แต่เมาส์มันค่อนข้างเร็วมากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวไม่รู้จะตั้งค่าได้ไหมเนาะ โอเค ก็ถือว่า อี พี แรกก็เราก็ได้หลายๆอย่างนะ รวมถึงตลาดค้าขาย ถึงจะมีแค่สองล้านก็เถอะ เดี๋ยวอนาคตน่าจะขยายมากกว่านี้นะท่านผู้ชม โอเค ซึ่งก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ภาพค่อนข้างที่จะสวยมากเลยเนาะท่านผู้ชม ก็รอดูการพัฒนาของเกมนี้ต่อไปนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิป แบบนี้หรือว่าเกมแนวนี้สไตล์วางแผนหรืออะไรก็ สามารถติดตามกดกระดิ่งกดติดตามผมไว้ได้เนาะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวก็ซีรีส์มอน Monster Hunter เดี๋ยวก็จะพยายามตัดคลิปให้เสร็จนะครับท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวมาลงให้ดูกันครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ